สิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านไม่ผ่านต้องตรวจคุณสมบัติอีกครั้ง ตัวเลขการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าบัตรคนจน มีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนกว่า สิบเก้า ล้านคน และผู้ยื่นลงทะเบียนตรวจสอบสถานะแบบออนไลน์ จะพบข้อความสถานะแสดงข้อความว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้ว หมายถึงการยื่นข้อมูลต่างๆของผู้ลงทะเบียนถึงกระทรวงการคลังแล้วค่ะต่อมาการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนจะพบว่ามีการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองแล้ว กรณีที่ผ่านการตรวจสอบเป็นสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่ ผ่านการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองแล้ว ผู้ลงทะเบียนกลุ่มนี้ก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆ ในช่วงนี้เนี่ยก็ขอให้รอผลการตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้งก่อนค่ะ กรณีที่ไม่ผ่านการตรวจสอบเป็นสถานะการลงทะเบียนที่ไม่สมบูรณ์ เนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลของกรมการปกครอง สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต หากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้อง ขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎร เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้ ให้ติดต่อแก้ไข โดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียน จะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานนั้นที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้นค่ะ และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันพฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งทั้งกรณีผ่านหรือไม่ผ่านผู้ลงทะเบียนก็ต้องถูกตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงการคลังก็จะแจ้งให้ทราบอย่างต่อเนื่องหากมีความเปลี่ยนแปลงค่ะ